欢迎各位收听 Chinese Podcast by เดีย老师 podcast ภาษาจีนที่จะช่วยให้คุณพัฒนาได้ในทุกวัน วันนี้นะคะเราดำเนินมาถึง习惯อันสุดท้ายแล้ว หรือว่านิสัยอันสุดท้ายที่จะสามารถทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมันอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเป็นครอบครัวก็ได้นะ จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ โดยที่เดียวชื่อขอเครดิตเนื้อหานิดหน่อย มาจากสำนักพิมพ์人民日报นะคะใน Official Account ของ WeChat ถ้าใครมี WeChat อยู่ไปตามได้เลย เดี๋ยวเราชื่อก็ได้ทิ้งพวกลิงก์หรือว่าชื่อของสำนักพิมพ์เอาไว้ให้แล้วที่ช่อง description นะคะอ่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของฝึกการจี้ลู่ให้ได้ทุกวัน จี้ลู่แปลว่าจดบันทึก ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่นะคะ จดบันทึกอะไรดีให้ได้ทุกวัน มันจะทำให้ครอบครัวของเรา หรือว่าบรรยากาศในบ้านความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวดีมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะคะว่าสำนักพิมพ์เนี่ยเขาได้แนะนำเราว่ายังไง ก่อนอื่นเราจะต้องมาอ่านกันก่อนถูกไหม记录日常的感动。有位网友留言：总是会翻看和老婆的聊天截图，感觉还是很幸福。把孩子给你画的画儿安上相框放在柜子上，随手拍下爱人给你煲的汤。每年拍一张全家福，每一点爱都留下印记。将来某个时刻回忆时，还能慢慢翻看。都说家是港湾，是人疲惫时的栖息地。其实，一个温馨的家还是取决于温暖的人。日常的生活更多是柴米油盐，但多花点心思，家就能更有爱，更温馨。愿我们都能在今后的日子里，把平淡的日子过得有滋味，让我们的家充满暖意。อ่ะนี่ก็คือคร่าวๆนะคะของบทความนี้ในการอ่านเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรกับเรานะคะ บอกไว้ก่อนว่าบทความใน part นี้เนี่ยจะค่อนข้างยาว แล้วก็เวลาที่เราจะแปลบางอย่างบางท่อนไม่สามารถแปลแบบตรงตัวได้นะคะ ต้องมีการตีความสักเล็กน้อย เขาบอกว่าให้จด感动ก็คือ ความซาบซึ้งแบบ touch โอ้มันกินใจที่มันมีอยู่ในทุกๆวันมันอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากมายอะไรก็ได้นะคะ เราลองมาดูกันว่าเขามีตัวอย่างอะไรให้เราได้เป็น case study บ้างนะเขาบอกว่า有位网友网友ตัวนี้แปลว่าชาวเน็ต เขาได้เหลียวเหยียนเหลียวเหยียนตัวนี้แปลว่าแบบคอมเมนต์หรือว่าทิ้งข้อความเอาไว้นะคะว่า总是会มักจะจุดๆอยู่เสมอ总是แปลว่าจุดๆอยู่เสมอ翻看翻看จริงๆ翻มันคือการพลิกแบบนี้翻看ก็คือเหมือนพลิกดูอย่างเช่นพวกอัลบั้มรูป หนังสือทุกอย่างที่มีการสามารถฟันได้ แล้วพวกหน้าที่มันอยู่ตามโทรศัพท์เหมือนแบบกลับไปหน้าถัดไปอะไรเงี้ยก็คือจะใช้คำว่าฟันได้เหมือนกันนะคะ งั้นฟันขั้นตรงนี้ก็ จะ มีความหมายว่าพลิกดูหรือว่าเปิดดูก็ได้ เขาบอกเขาเปิดดูอะไรเอ่ย和老婆的聊天截图 screenshot ที่ ทำไม聊天พูดคุย screenshot ที่พูดคุยกันกับ老婆老婆ก็คือ ภรรยาถูกไหมคะคำนี้อ่านว่า截图แปลว่าภาพ screenshot ภาพแคปหน้าจอ เขามักจะดูไอ้รูปเนี้ยอยู่เสมอเลย เขาบอกว่า感觉还是很幸福ก็รู้สึกว่า แฮปปี้มากเลยนะ มีความสุขมากเลย把孩子给你画的画这里有两个画，第一个画是什么？第二个画是什么呢？看ตรงนี้ มีคำว่าเตออยู่ ข้างหลังเตอ一定是คำนามดังนั้น画ตรงนี้其实就是คำว่า画ที่เราอาจจะเคยเรียนก็คือ画แบบมีเอ๋อ ที่หมายถึงภาพวาดนะคะ把孩子给你画的画画ข้างอันแรกจึงหมายถึงกริยาที่แปลว่าวาด ภาพที่ลูกวาดให้คุณนะเอาภาพที่ลูกวาดให้คุณมันมาทำอะไร安上相框安上相框มีความหมายว่า เอามาใส่กรอบรูปเอาไว้ให้ดี เอามาใส่กรอบรูปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไป放在柜子上相框นะคะแปลว่ากรอบรูป相ก็มาจาก照相机框ตัวนี้นะมันมีความหมายว่ากรอบเฟรม安上แปลว่าเอาไปอยู่ในจุดหรือว่าตำแหน่งที่มันควรจะอยู่随手拍下爱人给你煲的汤ไอ้随手เนี่ยแหละมันจะแปลยากนิดหนึ่งนะคะ มาดูคำว่า拍ก่อน拍ตัวนี้มาจากคำว่า拍照拍照ที่แปลว่าถ่ายภาพถูกไหมคะถ่ายภาพ随手จะมีความหมายว่าอะไร随手คือลักษณะแบบนี้นี่คือ手ถูกไหม手มือ随手แล้วก็拍随手ก็คือไม่ว่ามือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราทำกิริยาบางอย่างต่อเลยทันที随手拍下ก็คือหยิบขึ้นมาปุ๊บเราก็ถ่ายเลยเวลาเราจะแปล หรือว่าภาพที่เราเห็นมันก็คือภาพของการที่หยิบขึ้นปุ๊บก็ทำบางอย่างอีกเลยทันที随手拍下ถ่ายทันทีหยิบมือถือขึ้นมาแล้วถ่ายทันทีหยิบกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายทันทีได้หมดว่าจะเป็นมือถือหรือกล้องก็แล้วแต่ดูบริบทนะคะ随手拍下爱人给你煲的汤ก็คือถ่ายภาพที่ ภาพซุปเนี่ยที่คนรักเขาเปาตัวนี้อ่านว่าเปา แปลว่าตุ๋น ภาพซุปที่คนรักเขาตุ๋นให้เธอเนี่ยก็ถ่ายเก็บเอาไว้ซะหน่อยตรงนี้มีคำว่า下อยู่为什么这里有下ทำไมถึงเป็น拍下拍下จริงๆมันคือโครงสร้างของกริยาตามด้วยคำว่า下 กริยาที่มีความที่ใช้下เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น บทเสริมท้ายหรือว่า complement นะคะ ที่มัน比较特殊ก็ค่อนข้างจะพิเศษนิดหนึ่งเพราะ下ตรงนี้จะไม่ได้มีความหมายว่าลงละ ไม่ได้มีความหมายลง แต่มีความหมายว่าเก็บเอาไว้ บางอย่างที่มันไม่ได้อยู่กับเราตอนแรกแล้วเราต้องการให้มันมาอยู่กับเราเราจะต้องใช้กริยาแล้วก็คำว่า下อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้ก็ค่ะก็คือคำว่า拍เนาะ拍照ภาพที่เราเห็นตรงหน้ามันยังไม่อยู่กับเราใช่ไหมเราอยากจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้เอาไว้ลงมาเอาไว้กับเราเก็บเอาไว้所以ก็เลยต้องใช้คำว่า拍下หรือว่าเนี่ยทุกคน ฟัง podcast ที่เรียนภาษาจีนไปด้วยนะคะแล้วรู้สึกว่าอยากจดเอาไว้อยากจดเก็บไว้ จดตรงนี้คือคำว่า记ก็ต้อง记下你记下我说什么你记下อย่างเงี้ย老师说什么我要记下ฉันจะจดเอาไว้ อันนั้นกริยาตามด้วยคำว่า下จึงมี สถานการณ์การใช้แบบนี้นะคะไม่อยากจะแปลว่าความหมายเนาะไม่อยากจะพูดว่าความหมายอยากให้ใช้เป็นคำว่าสถานการณ์มากกว่า โอเคดังนั้นก็มีอะไรบ้างละเขาบอกว่าดูภาพที่คุยกันกับภรรยามีความสุขเอารูปที่ลูกวาดให้มาวางไว้บนใส่กรอบแล้ววางไว้บนเคาน์เตอร์วางบนตู้ แล้วก็ ถ่ายภาพอาหารที่คนรักทำให้每年拍一张全家福ทุกๆปี <laughs> ทุกๆปีจะต้องมีการถ่ายภาพ全家福ก็คือภาพครอบครัว มาตรงนี้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ每一点爱爱ข้างหลังตรงนี้จะหมายถึงรักถูกไหม รัก ที่รักเล็กๆน้อยๆทุกอัน Every love หมายความว่าไง ตรงนี้ต้องตีความไอ้ตรงนี้นะคะเขาหมายถึงการกระทำเหล่านี้แหละที่เขาได้กล่าวมาก่อนหน้านี้แหละ นะคะ就是这些行动พฤติกรรมที่ทำทั้งหมดตรงนี้ที่ผ่านที่เขาพูดมาทั้งหมด ก็คือการกระทำที่มันสื่อถึงความรักถูกไหม就是表示爱ถูกไหม ดังนั้นเขาก็เลยมองว่าสิ่งนี้ก็คือความรักที่ทำทั้งหมดตรงนี้ ความรักทุกๆความรัก ในที่นี้หมายถึงการกระทำทุกอย่างที่มันแฝงไปด้วยความรัก มันน่ะจะสามารถเหลวเสียยินจีมันก็จะสามารถทิ้งร่องรอยอะไรไว้ได้ ยินจียินจี แปลว่าร่องรอยนะคะหรือแบบความทรงจำอะไรประมาณนี้นะ将来某个时刻回忆时ในอนาคต ช่วงหนึ่ง หรือว่าบางช่วงในอนาคตตอนที่ รำลึกถึง 回忆นึกถึงก็ได้นะคะหายเหนิง慢慢翻看ก็ยังจะสามารถ慢慢แปลว่าค่อยๆในความหมายนี้นะคะ ไม่ใช่慢ที่แปลว่าช้าแล้วนะ慢慢ตามด้วยการกริยาจะมีความหมายว่า ค่อยๆ เราก็สามารถมาเปิดดูได้แบบค่อยๆเปิดดูได้ในตอนที่เรารำลึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นเพราะว่าเราได้จี้ลู่เอาไว้แล้วเราได้แบบบันทึกเอาไว้แล้ว ทีนี้มาอ่านข้างล่างต่อนะคะ都说家是港湾是人疲惫时的栖息地ประโยคนี้ชอบมากเลยนะเราแปลตรงตัวก่อนเขาบอกว่า พูดกันเนาะ都说นี่ก็คือ大家都说บ้านเนี่ยมันก็คือเหมือนอ่าวหรือว่าท่าเรือ เป็นชีชีตี้ทำไมถึงโยงมาถึงนี่เลยเพราะว่ามีเตอะอยู่นะคะแปลหลังเตอะมาข้างหน้า เป็นชีชีตี้ แปลว่าที่พักพิง ตี้ก็คือตี้ฟังชีชีก็คือเหมือน พักพิง เป็นสถานที่พักพิงของคน เมื่อสือตัวนี้คือเมื่อผีเป้อันนี้ว่าผีเป้ แปลว่าเหน็ดเหนื่อย บ้านก็เหมือน อ่าวเหมือนท่าเรือเป็นสถานที่พักพิงของผู้คนเมื่อยามเหน็ดเหนื่อย เขาต้องการจะเปรียบเปรยอะไร ท่าเรือเนี่ยมันก็คือสถานที่ที่มีการเข้าออกอยู่ตลอดเวลาถูกไหม คือเรือเขามาจอดส่งของอะไรก็ว่าไปทำการค้า เขาก็ไม่ได้จอดอยู่ตรงนั้นตลอดไปเขาก็ต้องมีการออกไปบ้างออกไปเป็นเดือนแต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมา หรือถ้ามองมุมมองว่า ท่าเรือเนี่ยเป็นบ้านของเราด้วยนะเราเป็นคนที่แบบอยู่ประเทศนั้นเราเป็นคนอยู่ประเทศจีน แล้วเราก็ออกไปจากท่าเรือทางจีนเขาก็มองว่าออกจากบ้านไปแล้วเป็น 5-6 เดือนแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมา พักกลับมาพักผ่อนหลังจากที่ทำโอ้โหกิจกรรมข้างนอกบ้านมาแล้วมากมายเหนื่อยเมื่อไหร่ก็กลับมา ดังนั้นเขาก็เลยเป็นการเปรียบเปรยซึ่งคิดว่า รู้สึกว่าประโยคนี้มันเพราะดีนะคะ 其实一个温馨的家还是取决于温暖的人。这里有两个温นะ温馨温馨กับ温暖ใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านที่มีความอบอุ่น มันก็ขึ้นอยู่กับ ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่อบอุ่นด้วย สังเกตว่า温馨ใช้อธิบายบรรยากาศถูกไหม atmosphere 温馨的家คือบ้านที่มันมีบรรยากาศอบอุ่น จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ เป็นคนอบอุ่นด้วย ต้องใช้คำว่า温暖温暖โอเคต่อนะคะ日常的生活日常的生活ก็คือ ชีวิตใน ประจำวัน更多是柴米油盐柴ตัวนี้หมายถึงฟืน หมี่ก็คือข้าวโหยวก็คือน้ำมันเหยียนก็คือเกลือ ตรงนี้ก็เป็นสำนวนนะ柴米油盐เป็นสำนวนที่มีความหมายว่า มีความหมายว่า家里需要的东西家里必须的东西เป็นสิ่งที่ในบ้านต้องมี 柴米油盐อันนั้นเขาก็เลยเปรียบเปรยอีกเหมือนกันว่าแบบ ชีวิตในประจำวันจริงๆมันก็คือรูทีนนะมันก็คือแบบ มันเป็นแบบเนี้ยมันต้องมีมันต้องเป็นแบบนี้แหละ更多的是จริงๆมันก็คือเหมือนปัจจัยสี่เหมือนเป็นสิ่งที่เป็นรูทีนเป็นสิ่งที่แบบ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเขาบอกข้างหลัง多花点心思家就能更有爱更温馨แต่ ตัว花花ตัวนี้แปลว่าใช้ถูกไหม花ไม่ได้แปลว่าดอกไม้แล้วนะ เนื่องจากมันอยู่ข้างหลังคำว่าตัว ตัวที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้ได้นะคะคือต้องอยู่หน้า verb แปลว่าทำกริยานั้นให้มันบ่อยๆดังนั้นตรงนี้ต้องไม่ใช่คำว่าดอกไม้ตึ๊ด จะต้องเป็นกริยาที่ใช้กับพวก เสียหรือว่าจับจ่ายใช้สอยออกไป花点心思心思แปลว่าความคิด ครุ่นคิดใช้สมองประมาณนี้คือ心思แบบ นึกหนึ่งนึกคิดหน่อยคิดหน่อยใช้สมองหน่อยอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็เลยจะมีความหมายว่าใช้นะคะเหมือน花钱ใช้เงิน花时间ใช้เวลาเสียเวลา ไปกับการทำบางอย่าง นั้นตัว花点心思ก็มีความหมายว่าใช้สมองกันนิดนึง <laughs> ใช้ความคิดกันสักเล็กน้อยนะคะ บ้านของเราเนี่ยก็จะมีความรักมากยิ่งขึ้นมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ก็หมายถึงแบบว่าให้เราทำเนี่ยในสิ่งที่มันไม่ใช่日常อะอย่าให้ความเป็น日常ความเป็น daily ความเป็น routine มาทำให้บ้านเรามันตันเตี้ยว บ้านเรามันไม่มีสีสัน อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อก็คือ หาอะไรทำที่มันให้มันดู special สักหน่อย อย่าให้มันเป็นเหมือนแค่柴米油盐ที่ต้องแบบอยู่กันเป็นแบบนี้มันคือสิ่งจำเป็นเฉยๆลองใช้สมองลองคิดกันดูซิว่าเราจะทำอะไรให้มัน special ขึ้นมาได้ ทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ยบ้านก็จะมีความรักแล้วก็มีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น นี่คือการแปลคร่าวๆแบบตีความนะคะ愿我们都能在今后的日子里，把平淡的日子过得有滋味，让我们的家充满暖意。愿ตัวนี้ มีความหมายว่าขอให้ หรือแต่มันไม่ได้เหมือนกับคำว่าจู้ ถ้าจู้มันจะเป็นจู้หนีจู้วอดให้เกิดผลสำเร็จบางอย่าง แต่愿มันเหมือนกับปรารถนาความปรารถนาแบบ ขอให้พวกเราเนาะในอนาคตจากนี้นะคะ在今后的日子里หมายถึงในวันเวลาหลังจากนี้ ก็คือในอนาคตนั่นเอง ในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะ把平淡平淡แปลว่า จืด จืด เช่นเราบอกว่า ซุปอันเนี้ยโหจืดมากเลย เราบอกว่า淡很淡平淡ก็คือแบบธรรมดาเรียบง่ายจืดๆ的日子ก็คือวันเวลาที่มันจืดๆก็คือวันเวลาเรียบง่าย过得有滋味ทำไมตรงนี้ต้องเป็น过ด้วย เนื่องจากคำว่า过日子แปลว่า ใช้ชีวิต ใช้วันเวลาผ่านไป ก็เลยต้องใช้กริยา过ตรงนี้นะคะ ใช้ชีวิตให้มันมีรสชาตินะ滋味แปลว่ารสชาติ让我们的家充满暖意ให้บ้านของเรามีความอบอุ่นขึ้นมา โอเค ก็อย่างที่บอกไปช่วงแรกแล้วนะคะว่าบทนี้มันจะแปลแบบตรงตัวขนาดนั้นไม่ได้เนาะ มันจะต้องแบบตีความสักเล็กน้อย เพราะว่ามีการใช้สำนวน มีการเปรียบเปรยด้วย เป็นการเขียนแบบเชิงเปรียบเปรย เปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ก็ให้เห็นว่าเฮ้ย ในการไปอ่าน article ภาษาจีน บทความภาษาจีนในระดับสูงเนาะ ใครที่เตรียมตัวสอบระดับ 5-6 อยู่เนี่ยนะฮะให้ฝึกอ่าน article เยอะๆ ฝึกตีความหมาย แล้วก็อย่าพยายามอย่าแปลแบบแปลตรงตัวเกินนะ เพราะถ้าเราแปลตรงตัวเกินบางทีมันอาจจะแบบไม่เข้าใจแล้วก็ยิ่งแบบอะไรแวะกว่าเดิมนะคะดังนั้นก็พยายามตีความเนาะอ่านโดยรวม อ่านโดยภาพรวมและตีความถึง topic หลักที่เขาอยากจะสื่อสารกับเรา โอเค ทั้งหมดก็เป็น 8 นิสัยเราดำเนินกันมาจนถึงสุดท้ายแล้ว แล้วก็จบแล้วอย่างด้วยดีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง EP ที่ 15 ถึง 8 นิสัยที่ 8 อันนี้ ถ้าใครติดตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเชื่อมั่นมากๆว่าจะได้เรียนรู้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะ你们肯定学到了很多新的知识ได้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มไปไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามีประโยชน์เดี๋ยวก็มีความสุขก็รู้สึก开心กับทุกคนด้วยเหมือนกันดังนั้นถ้า ชอบนะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเดียเราชื่อให้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เดียเราชื่อทำคลิปประมาณนี้ทำคลิปมากกว่านี้ที่ทุกคนต้องการออกมาเพื่อสอนทุกคนเพื่อให้ทุกคนเป็นวิทยาทาน หรือว่าได้มาเรียนแบบฟรีๆกันในช่องของเดียเราชื่อมีเนื้อหาอะไรประมาณไหนอยากให้พูดบอกได้เลย อยากให้สอนบอกได้เลยที่ช่องคอมเมนต์นะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย
กดไลค์ แชร์ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า 再见。